หนิงปณิตาเดินหน้าต่อลั่นสาเหตุที่ฟ้องมือที่สามหลังจากที่ผ่านมานั้นวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา หนิงปณิตาก็ได้มาออกรายการแฉพร้อมทั้งอัปเดตเรื่องราวต่างๆของชีวิตที่เกิดขึ้นผ่านรายการว่าตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกันกับจิน ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาว สถานะคลุมเครือกันอยู่ตอนนี้เรายังไม่สามารถตอบอะไรได้ เราก็ต้องอยู่เฉยๆไปก่อน ใบหย่ายังไม่ได้เซ็นทุกอย่างก็ยังเคลียร์ไม่จบ เรายังเครียดนานไม่ได้ ไม่ทำงานเงินไม่มี มาถึงจุดหนึ่งมันเศร้าพอแล้ว เราก็ต้องโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตอนที่มีปัญหาทำงานไม่ได้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้เป็นปัญหาไม่อยากไปไหนเลย บรรยากาศในบ้านก็ต่างคนต่างอยู่ เดินไม่เจอหน้ากัน ด้วยเวลาของหนิงเอง เราก็จะขึ้นห้องเลย ห้องหนิงมีทุกอย่างหนิงไม่ค่อยออกจากห้อง ยกเว้นตอนลงมาห้องกินข้าวครอบครัว หนิงเองคนรอบข้างให้กำลังใจหนิงตลอด การสอนเด็กสมัยนี้เราห้ามโกหกเด็ดขาด เราก็ต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่าง พูดกับเด็กอาจจะอ้อมค้อมหน่อย แต่ความหมายเดียวกันอนาคตเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เราก็ตอบไม่ได้ ตอนนี้ขออยู่นิ่งๆ ถ้าเรื่องฟ้องมือที่สาม ศาลรับฟ้องแล้ว ฟ้องใครเราเล่าไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ชีวิตวิถีเดิมๆจัดการปัญหา เราต้องใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เราฟ้องมือที่สามเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง กฎหมายช่วยเราได้ คนที่ทำผิดต้องรับในสิ่งที่ทำที่เจอคือลูกสาวเจอและมาเล่าให้เราฟัง เราก็ยังไม่เชื่อ จนนักสืบโซเชียลมาบอกเรา เราก็ว่าคุ้นๆ เหมือนคนที่ลูกบอกเลย ลูกบอกตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังๆหนิงไม่สนใจมานานแล้ว เราก็เซ็นใบหย่าเพราะว่าเขายังไม่มาเซ็นอยู่แบบนี้